โรงเรียนเมืองใหม่ชลอราษฎร์รังสฤษฎ์เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้า ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี มีเนื้อที่ขนาด สิบหก ไร่ หนึ่ง งาน ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียน สองพันสองร้อยหกสิบสอง คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสี่ คน โดยมีดอกเตอร์พันวดีปามุทา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเมืองใหม่ชฎอราษฎร์รังสฤษฎ์ดำเนินงานขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ซึ่งประกอบด้วยแนวพระบรมราโชบายสี่ด้าน คือ หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม การมีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ การเป็นพลเมืองดี โรงเรียนเมืองใหม่ชฎอราษฎร์รังสฤษฎ์จึงน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านที่หนึ่ง ได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สู่การปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมวิถีคนดี น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่ประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการ เอส เอ เอ แอล ภายใต้โครงการเยาวชนเมืองใหม่ ยึดมั่นประชาธิปไตย จึงนับได้ว่าเป็นการส่งเสริม ปลุกจิตสำนึกความเป็นไทย ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความรู้และเข้าใจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในฐานะที่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ให้ผู้เรียนมีความสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ มีสติปัญญา สามารถดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน และเป็นอนาคตของชาติที่มีคุณภาพให้กับสังคม และประเทศชาติสืบไป จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ จากการปฏิบัติกิจกรรม พัฒนาเป็นนวัตกรรม ด้วยกระบวนการ เอส เอ เอ แอล ให้มีประสิทธิภาพ สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความรักเอื้ออาทรต่อบุคคลในครอบครัว และชุมชนของตนเอง สาม เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เก้า ประการของโรงเรียน ได้แก่ ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ และเป็นผู้มีความกตัญญู ผลการดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงานผ่านกิจกรรมวิถีคนดี น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่ประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการ เอส เอ เอ แอล เป็นกิจกรรมที่ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เก้า ประการ นักเรียนโรงเรียนเมืองใหม่ชฎอราษฎร์รังสฤษฎิ์ทุกคน อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีความตระหนักคิด รู้ เข้าใจ และปฏิบัติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อศาสนา และเป็นอนาคตของชาติที่มีคุณภาพให้กับสังคม ประโยชน์ที่ได้รับจากกระบวนการพัฒนาผลงานนวัตกรรม ก่อให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกัน หนึ่ง ครูสามารถออกแบบกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง Learning by Doing สอง ผู้ปกครองและชุมชนมีเจตคติที่ดีต่อบ้านเมือง ผ่านการสื่อสารที่ถูกต้องตามหลักการปกครองของประเทศไทย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม ชุมชนบริเวณโดยรอบโรงเรียนเมืองใหม่ชฎอราษฎร์รังสฤษฎิ์เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง สำนึกความเป็นไทยรักชาติ รักในสถาบันพระมหากษัตริย์ จากการร่วมกิจกรรมรำบวงสรวง งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นประจำทุกปี